มาแล้ว
อยากได้ยิน เสียงนี้นะครับมาแล้วนะครับ
สายดีเที่ยวที่สามนะครับล่องน้ำที่หนึ่ง
รายการที่สิบสอง นะครับเที่ยวที่สามร่องน้ำที่หนึ่งร่องไฮ
ร่องไฮ ล่องน้ำที่สองวัดติโลกอาราม
วัดติโลกอาราม
ล่องน้ำที่สามที่ดาประตูเวียง
ธิดาประตูเวียงนะครับเอาละร่องน้ำที่สามธิดาประตูเวียง
มองจากสายตานะครับโอ้โห
ร่องน้ำที่สอง
วัดติโลกอารามนำมานิดหน่อย
ร่องน้ำที่สองวัดติโลกอารามจะสู้ไม่สู้
ลองไง ลองไฮว่าไง
สู้ไม่สู้กัดฟันสู้ลองดู
ลองไฮว่าไงครับ
กัดฟันสู้ลองด
ธิดาประตูเวียงูว่าไง โอสูสีครับ
ร่องน้ำที่หนึ่งกับร่องน้ำ
เป็นไปได้ยังไงนะครับวัดติโลกอารามนำมานิดๆนะครับ
เอาล่ะใช่ไม่ใช่
นำธิดาประตูเวียงมานิดๆนะครับโอ้โห
ใช่ไม่ใช่ จะเป็น
อะไรไม่แน่นะครับเพราะว่าลมนะครับลม
จะเป็นอย่างนั้นไหม ใช่ไม่ใช่
ก็ทำให้มัน
ใช่ไม่ใช่
เกิดอะไรก็ได้นะครับ
เอา นืด
ไม่แน่
นืด
ไม่แน่หนี
นะครับ เบิดจะมืด
หนี หนีผมไม่ยอม
มืดจะมืด
เราไงบอกว่าผมไม่ยอม
ว่าไง มืดจะมืด
เทพธิดา
มืดจะมืดหนี
ประตูเวียงว่าไงตาม
หนี หนี
ตาม มาแล้วครับ
หนี
วัดติโลกอารามตี
หนี จี้เข้ามา
ตี วัดติโลกอารามว่าไง
หนี หนี
ตีโลกตีโลกตีโลกอารามตีโลกตีโลกมา
เปิด เปิด ตีโลกอะไรไม่ยอมตีโลกอะไรยาม
มา ตีโลก
ว่าไง
ตีโลกตีโลกมาตีโลกมาตีโลก
ว่าไง เอา เอามือจะมืด
ตีโลก มา
มือจะมืด
ว่าไงโอ้โห
มือจะมืด
ว่าตีโลกไม่ยอม
ตีโลกนิดหน่อย
ไม่ยอม
นิดหน่อย
ไม่ยอม ไม่
นิดหน่อยดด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 ด
ยอม เขาเส้นชัยไปแล้
ดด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 
วนะครับ
ด ทำดีที่สุดแล้ว
ผลการแข่งขันอย่างไม่เป็นทางการนะครับเข้าเส้นชัยเป็นดับที่หนึ่งก็คือทีม
ด ดดดดด
ร่องไห้
รอบนี้วัดติโลกอาราม
ไห้ไห้ไห้
รวมพลังกันจริงๆ
สูสี ปะตะฮึดมาน้อยแล้วเนาะว่าที่โลกเนาะ
แบบ ที่มาติดติดประชิดมาใกล้ๆนะ ดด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 ด
เอาเส้นชัยเป็นอันดับที่สองก็คือทีมธิดาประตูเวียง
ครับ
ที่สามก็สูสียูยี วัดติโลกอารามกับธิดาประตูเวียงป้าดต่อน้อยเดียว
โอ้ โห
เต่าคืบเนี่ย แหมน้อยได้ละเขาที่สองเลย
แต่ แต่ก็ ระหว่างประตูเวียงกับวัดติโลกอารามก็นะครับอยู่ใกล้กันนั่นแหละ
ครับว่าขอประชาสัมพันธ์นะครับ
อ่ะ
เราจะพัก